สวัสดีครับจากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับวันนี้ทางเต็นท์ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับเป็นรถ Honda Accord นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.4 EL นะครับปี 2016 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 910,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 16,681 บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถแนวผู้บริหารนะครับผมต้องบอกเลยว่าเจ้า Accord คันนี้นะครับออปชั่นฟังก์ชันเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับก็จะพาไปแนะนำในส่วนของตัวเจ้า Accord ตัวเครื่องยนต์ 2.4 นะครับตัว EL คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวชุดด้านหน้าก่อนนะครับตัวด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับถูกออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมยาวตัดรับไปถึงตัวชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวนี้โคมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แล้วนะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับเถิบลงมาด้านล่างก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับตัวกันชนด้านหน้านะครับตรงกลางนะครับตกแต่งนะครับด้วยสีนะครับเป็น two-tone นะครับก็คือสีดำตัดกับลายเส้นขอบโครเมียมนะครับดูสวยเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดด้านข้างนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับ แล้วก็เถิบขึ้นมาตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญนะครับปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแบบ LED มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับส่วนมือเปิดประตูคู่หน้านะครับมาพร้อมระบบนะครับ Keyless Smart Entry นะครับเป็นระบบที่สามารถเปิดประตูโดยการล็อกปลดล็อกผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้านะครับพกกระเป๋านะครับพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับ มันก็สามารถล็อกเลยตอนนี้ผมกดล็อกแล้วนะดูนะครับ ไม่เปิดนะเพียงแค่ปลดล็อกกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ ปลดล็อกแล้ว ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะครับของ Honda เนี่ยถือว่าล้ำเลยนะครับแล้วก็เถิบมานะครับที่บริเวณขอบประตูนะครับหรือคิ้วรีดน้ำตัวนอกนะครับผมตัวนี้ก็จะตัดด้วยลายขอบนะครับโครเมียมดูสวยเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับหรือด้านหลังไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัวกระโปรงฝาท้ายก็จะตัดด้วยขอบลายเส้นคิ้วนะครับแบบโครเมียม เสริมด้วยระบบความปลอดภัยชุดกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดนะครับปลายกันชนนะครับก็จะตัดด้วยในส่วนของตัวลายเส้นขอบคิ้วโครเมียมนะครับดูสวยเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับตอนนี้ Accord นะครับปี 2016 มาแล้วนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็สนใจยังไงนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือจะเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา เต็นท์ของเรานะครับอยู่นะครับบนถนนเส้นสุขุมวิทเลยแยกอ่างศิลามา400 เมตรนะครับ ติดกับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดนะครับหรือถ้าหาไม่เจอยังไงนะครับพิมพ์ที่ Google Map นะครับพิมพ์ว่าเต็นท์รถยนต์ oatarthomecar นะครับ แค่นี้มาถูกแน่นอน ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กัน ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ลิตรนะครับดูดิครับเครื่องยนต์แบบกว้างๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ แบบตัว Double นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว iVTEC ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นแบบ Earth Dream นะครับ และที่สำคัญนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 174 แรงม้าที่ประมาณ 6,200 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 225 นิวตันเมตรที่ประมาณ 4,000 รอบต่อนาทีมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ แล้วดูความสวยของเขานะครับผมคันนี้นะครับ โช้คคู่หน้าก็เป็นแบบโช้คค้ำแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของตัวสภาพหน้าเครื่องยนต์นะครับเดิมๆซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถ นะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาดูได้เลยนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันว่ามีออปชันอะไรบ้าง คันนี้นะครับภายในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีครีมนะครับตัดกับลายคอนโซลดำแล้วก็ตัดกับในส่วนของตัวคอนโซลลายไม้นะครับแบบวอลนัทนะครับ จะมี ทั้งหมดเฉด3สีนะครับเป็นแบบสี two-tone นะครับเบาะนะครับคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้าเบาะฝั่งคนขับนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับพูดผิดเบาะฝั่งคนขับปรับได้8ทิศทางแล้วก็ในส่วนตัวเบาะผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายปรับได้4ทิศทางนะครับ และที่สำคัญนะครับมีปรับโอบกระชับในส่วนของตัวชุดเบาะด้านหน้าด้วย นะครับ แล้วก็ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมวิทยุนะครับบนพวงมาลัยแล้วก็มีปุ่ม cruise control นะครับล็อกความเร็วที่พวงมาลัยรวมไปถึงปุ่ม Paddle Shift นะครับสามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ได้เลยนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกประตูนะครับก็เป็นไฟฟ้า นะครับเถิบขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวนะครับด้านบนคอนโซลตรงนี้ก็จะมี memory เบาะนะครับฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับมาให้นะครับ2ตำแหน่งนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับดีไซน์ด้านข้างนะครับก็จะตกแต่งด้วยสี two-tone เหมือนกันนะครับก็จะเป็นครีมตัดดำตัดในส่วนของตัวลายไม้นะครับ ต่อมาครับเราไปดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับ ดูในส่วนตัวชุดหน้าจอเรือนไมล์นะครับคันนี้นะครับรถปี 2016 นะครับวิ่งอยู่ที่ 125,585 โล เฮ้ยผมพูดผิด 102,585 กิโลเมตรครับ ดูผิดโทษทีนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าวิ่งอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ แล้วก็เถิบขึ้นมานะครับที่บริเวณในส่วนของตัวชุดคอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีด้านบนนะครับเป็นหน้าจอนะครับอัจฉริยะนะครับแบบ iMid นะครับตัวนี้ก็ นะครับเถิบลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นนะครับในส่วนของตัว CD นะครับ แล้วก็รองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะครับด้านบนก็จะเป็นหน้าจอควบคุมในส่วนของตัว นะครับเมนูหรือเกี่ยวกับในส่วนตัวชุดฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับตัวนี้นะครับผมเปิดในส่วนของตัวระบบนำทางนะครับให้นะครับ แล้วก็รองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะ เล่นในส่วนของตัวคลื่นวิทยุนะครับก็จะเป็นคลื่นวิทยุ FM นะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียง นะครับลดเสียงผ่านตัวชุดพวงมาลัยได้นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราเปิดฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูลการขับขี่นะครับก็จะขึ้นที่หน้าจอด้านบนด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัว นะครับระบบ ผมอย่างเช่นผมปรับไปเป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของการขับขี่นะ เป็นคำนวณระยะทางนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถเลือกในส่วนของตัวข้อมูลการขับขี่ได้นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังเชื่อมต่อนะครับกับในส่วนของตัวชุดกล้องถอย นะครับ สามารถเลือกปรับมุมมองได้ 3 ระดับ นะครับ ตามความถนัดของผู้ขับขี่ รวมไปถึงในส่วนของตัวนะครับ เจ้า Accord คันนี้นะครับ มี Honda Lane Watch ด้วยก็จะแสดงในส่วนตัวชุดหน้าจอนะครับที่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยระบบการทำงานของตัวชุดหน้าจอนะครับ หรือการทำงานของตัว Honda Lane Watch เนี่ยสามารถทำงานได้ 2 วิธีคือ 1 นะครับ เวลาเราตบนะครับ ตบไฟเลี้ยวนะครับ ไปทางด้านซ้ายนะครับ ตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ ในส่วนตัว Honda Lane Watch เพื่ออะไรเพื่อแสดงมุมอับในกรณีที่มีรถมาด้านข้างนะครับ ที่เรามองไม่เห็นนะครับ กับวิธีที่2นะครับ คือกดปุ่มนะครับ ในส่วนของตัว Honda Lane Watch ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะโชว์ค้างให้ตลอดนะครับ ถ้าต้องการยกเลิกก็กดปิดนะครับ นั่นคือ 2 วิธีนะครับ ก็ถือว่าออปชันเขาให้มาเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิระหว่างซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับ และที่สำคัญนะครับเถิบลงมานะครับ ที่บริเวณตรงนะครับ ด้านล่างคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมีช่องเสียบนะครับ USB ให้นะครับ 1 จุด พร้อมกับช่องจุดบุหรี่นะครับ หรือ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เสียบไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ มาพร้อมกับปุ่มนะครับ ม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ตอนนี้ผมกดม่านบังแดดทำงานแล้วนะครับ กดปิด ถือว่าเทคโนโลยีล้ำมาก และที่สำคัญนะครับ กระจกมองหลังตัวนี้ก็จะเป็นระบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ มีไฟเก๋งอ่านแผนที่หรืออ่านหนังสือนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดม่านบังแดดนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ เปิดแล้วก็ไฟติดนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ผมรถนะครับ ต้องบอกเลยแนวแบบผู้บริหารแบบ Accord คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริง ๆนะครับ คุณภาพต้องบอกเลย เต็มที่นะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ประวัติมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงมีประวัติเข้าศูนย์ตลอด นะครับ รถที่เต็นท์ของเรานะครับ เน้นรถบ้านแท้ไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ออกรถกับเราเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ กลัวว่ารถมีปัญหานะครับ ลงในสัญญาเช่าซื้อได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวมีปัญหาอะไรทางเต็นท์เรารับผิดชอบให้นะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมฮะ เป็นนะครับคอนโซล ต้องบอกเลยว่าสี two-tone เลยนะครับเป็นดำตัดกับลายไม้ Kevlar ไอ้ลายไม้แบบวอลนัทนะครับ ดูสวยๆเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับระบบออปชั่นฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ถุงลม Airbag มีให้ครบหมดแล้วที่สำคัญตัวนี้เพิ่มระบบถุงลม Airbag เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับในส่วนของตัวนะครับเบาะหน้าฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับด้านข้างก็สามารถนะครับปรับขึ้นลงนะครับแบบไฟฟ้าได้ในกรณีที่ ผู้โดยสารแถว2เนี่ยเกิดอึดอัดในส่วนของตัวเบาะแถวหน้านะครับก็สามารถมากดเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้คนขับนะครับเลื่อนให้นะครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้ ล้ำมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับก่อนอื่นด้านหลังนะครับผมดูในส่วนของตัว U-Box กลางก่อนนะครับตรงบริเวณ U-Box กลางนะครับก็จะมีช่องเสียบนะครับ HDMI ช่องเสียบนะครับ USB แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุดนะครับ ระบบปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เป็นแบบ push start แล้วนะครับ ออปชั่นครบครันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว นะครับด้านหลังกันตามผมมาเลย ภายในที่นั่งนะครับแถว2ด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ บริเวณตรงคอนโซลเกียร์นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องลมแอร์นะครับเป่ามาให้นะครับพูดง่ายๆว่า คนที่นั่งนะครับด้านหลังนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนแผงประตูนะครับก็จะตัดในส่วนของตัวลายไม้นะครับพร้อมกับหนังนะครับสีดำแล้วก็สีครีมนะครับดูสวยเลยและที่สำคัญมีม่านบังแดดนะครับ ด้านข้างให้นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับต้องบอกว่าดูดีมากๆ และที่สำคัญ นะครับ รถคันนี้นะครับยังมีออปชั่นนะครับในส่วนของตัวระบบนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผ่านตัวชุดกุญแจรีโมทด้วย นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมกดล็อกก่อนนะครับ กดล็อกเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดล็อกอีกหนึ่งครั้ง นะครับ พร้อมกับกดปุ่มสตาร์ท อ๋อโทษทีครับฝากระโปรงหน้าปิดไม่สนิทโทษที ถ้าฝากระโปรงหรือประตูปิดไม่สนิทเนี่ยมันไม่สามารถกดล็อกรถได้นะครับเอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมกดล็อกรถให้ดู นะครับ เอ๊ะมีประตูตรงไหนปิดไม่สนิทหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาใหม่ครับกดล็อกรถ กดล็อกรถแล้วนะครับทีนี้เรากดล็อกอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วตามด้วยกดปุ่มสตาร์ท ฟังเสียงนะครับตอนนี้เครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดแล้วนะครับ ถ้ากรณีนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สตาร์ทเดินห่างแล้วกลัวว่ารถจะหายไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้ากุญแจไม่อยู่กับตัวเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้แต่อันนี้กุญแจอยู่กับผมนะผมสามารถปลดล็อกได้นะครับ สังเกตยังไงนะครับว่า นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วดูที่นะครับเกจรอบนะครับตอนนี้รอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 700-800 รอบเห็นไหมครับปกติถ้าดับเครื่องยนต์เนี่ยเข็มตรงนี้จะอยู่ที่เลข0ตอนนี้รอบเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับพร้อมกับ เปิด นะครับแรงลมออกมาด้วยนะครับสตาร์ทพร้อมไล่แรงลมออกมานะครับ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะนะครับขับรถไปก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทอีกทีหนึ่งก็สามารถขับรถออกไปได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่า เทคโนโลยีนี้ดีมากๆนะครับในกรณีที่เราจอดรถตากแดดนะครับเราต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อวอร์มเครื่องพร้อมกับไล่ความร้อนออกอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็กว้างนะครับ ผมเปิดฝาท้ายให้ดู ภายในด้านหลังห้องสัมภาระดูกว้างนะครับ ล้ออะไหล่แม่แรงอะไรอยู่ครบหมดนะครับรถคันนี้หน้าตาเดิมๆซีลเดิมตะเข็บเดิมเห็นไหมครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับห้ามพลาดนะครับ รถสวยๆนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับถ้าสนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 ครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับออกรถกับทางเต็นท์โอ๊ตอาร์ตของเราช่วงนี้นะครับก็ฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Honda Accord ตัวเครื่องยนต์ 2.4 EL นะครับปี 2016 คันนี้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ